สระผมบ่อยทำให้หนังศีรษะมันขึ้นไหมสระผมบ่อยทำให้ผมขาดหลุดร่วงง่ายไหมเราควรสระผมด้วยน้ำร้อนหรือน้ำเย็นโอ้โหคำถามพวกนี้นะครับมันเป็นคำถามที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะอยากรู้แล้วก็จริงๆเนี่ยมันมีคำตอบที่ผิดๆหรือว่าความเชื่อที่ผิดๆเนี่ยเต็มอินเทอร์เน็ตไปหมดเลยคลิปนี้นะครับผมได้รวบรวมหลักการความรู้จากผู้เชี่ยวชาญและแพทย์ข้อแรกนะครับสระผมบ่อยไม่ทำให้หนังศีรษะมันหนังศีรษะของคนเราเนี่ยมันมีต่อมไขมันมันจะผลิตน้ำมันมากหรือน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพันธุกรรมแล้วก็ลักษณะของร่างกายเราเองนะครับการที่คุณใช้ยาสระผมหรืออะไรที่ใช้จากภายนอกเนี่ยมันไม่สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนี้ได้หนังศีรษะของคุณถ้าคุณเป็นคนหนังศีรษะมันมันก็ยังจะผลิตน้ำมันออกมาในปริมาณนี้อยู่อย่างเสมอเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนังศีรษะมันมากแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะสระผมทุกวันคุณทำได้เลยครับมันไม่ได้ทำให้หนังศีรษะมันขึ้นมันยิ่งดีด้วยซ้ำที่คุณได้ขจัดความมันส่วนเกินออกไปข้อสองสระผมบ่อยทำให้ผมขาดเสียหลุดร่วงง่ายไหมคำตอบคือไม่เสียครับจริงๆแล้วสิ่งที่จะทำให้ผมขาดหลุดร่วงง่ายแล้วก็ผมเสียเนี่ยมันคือการที่สระผมแล้วคุณไม่เป่าผมให้แห้งในทันทีคุณอาจจะมัดผมแล้วก็โพกผ้าเนี่ยทิ้งไว้ สี่ถึงห้า ชั่วโมงหรือปล่อยให้มันแห้งเองอันนี้แหละครับมันจะทำให้เส้นผมเนี่ยขาดเปราะหลุดร่วงง่ายทำให้เส้นผมเนี่ยเสียสุขภาพเพราะว่ามันถูกกักเก็บในความชื้นนานเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแนะนำให้ทำให้หนังศีรษะแห้งเลยแต่การใช้ความร้อนหรือว่าไดร์เป่าผมควรใช้ความร้อนในระดับน้อยๆนะครับไม่ควรให้ร้อนมากเพราะถ้าเส้นผมโดนความร้อนจัดๆมากๆนานๆมันก็ทำให้ผมเสียแห้งแล้วก็ขาดหลุดร่วงง่ายอีกนั่นแหละครับทิปส์นะครับก็คือถ้าคุณสระผมทุกวัน สำหรับคุณผู้หญิงนะที่ผมยาวแนะนำให้สระแล้วก็ล้างความมันส่วนเกินกับสิ่งสกปรกออกแค่เฉพาะบริเวณหนังศีรษะก็พอนะครับถ้าสระทุกวันไม่จำเป็นต้องสระลงมาถึงปลายเส้นผมเนี่ยทุกครั้งเพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้มีสิ่งสกปรกเยอะการที่คุณไปโดนมันสระมันหรือว่าถูมันทุกครั้งเนี่ยมันจะทำให้เส้นผมเนี่ยถลอกนะครับแล้วก็คิวติเคิลเนี่ยมันอาจได้รับความเสียหายได้ข้อสามสระผมด้วยน้ำร้อนหรือน้ำเย็นดีกว่ากันคำตอบนะครับคือคุณจะสระด้วยน้ำเย็นหรือน้ำอุ่นก็ได้แต่ไม่ควรร้อนมากถ้าร้อนมากมันจะทำให้เส้นผมเสียง่ายครับและแถมให้อีกข้อนึงนะครับข้อสี่ก็คือลดการใช้ความร้อนลงนะครับพวกไดร์เป่าผมร้อนจัดๆการจี้ไดร์เข้าที่เส้นผมร้อนมากๆหรือว่าการใช้ที่หนีบผมนะครับการลดความร้อนลงก็จะทำให้เส้นผมเนี่ยสุขภาพดีขึ้นได้ไม่แห้งเสียแล้วก็เปราะขาดหลุดร่วงนะครับกดติดตามช anel นี้ไว้นะครับถ้าคุณมีปัญหาผมร่วงผมบางแล้วก็อยากจะมีผมสวยที่สุขภาพดีขึ้นผมจะนำความรู้แล้วก็สาระดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังสามารถทำตามเองได้เลยที่บ้านนะครับผมวูดดี้ วุฒิเมธสวัสดีครับ